ยามเตติปัสสติปน จัตถาปันเดสมาตุเพงกโพจังกาสาเทเตสัพพตาสินามุนินาสัมมตาคาตังภาวิตาปะหุเลงกตาสัมวันตัน ยานิพานายจะโพธิยาเนเตนะสัญจวันเตนะโสติเตโหนตุสัมปทาเนกัสสมิงสมัยเยนาโตโมคันดานันจกาสพังกิลเนทุกิเตทิสวาโพจังเกสัตเตสยิเตจตังทินันทิตวาโรคามุติสุตังคะเนเนเต วะเจนะโสติเตโหนตุสัมปทาเอกทาธรรมราชาปิเกนะเยนาภิปีริโตโจนทาเตเรนะตังเยวพนาเป็นตวานัสสะคารังสัมโมเทนตวันจาพาทาตัณหาบุญทาสิตานะโสเอเตนะสัจวะเจนะโสติเตโหตุสัพพทาปยินันเตจาพาทาตินันนันติมเหสินามาคตกกิเลสาปตัง ติธรรมทังเวเตนะสัจวะเจนะโสติเตโหตุสัพพทา ยามเตติปัสสติปน จัตถาปันเดสมาตุเพงกโหจังกาสาเทเตสัพพตาสินามุนินาสัมมตาคาตังภาวิตาปะหุเลงกตาสัมวันตัน ยานิพานายจะโพธิยาเนเตนะสัญจวันเตนะโสติเตโหนตุสัมปทาเนกัสสมิงสมัยเยนาโตโมคันดานันจกาสพังกิลเนทุกิเตทิสวาโพจังเกสัตเตสยิเตจตังทินันทิตวาโรคามุติสุตังคะเนเนเต วะเจนะโสติเตโหตุสังฆกะเอกทาธัมมราชาภิเกนะเยนาภิปีริโตโจนทาเตเรนะจันเยวพนาเปตวานัสสะคารังสัมโพธินตวันจาพาทาตัณหาบุญตาสิตานะโสเอเตนะสัจวะเจนะโสติเตโหตุสัพพทาปยินันเตจาพาทาตินนันนันติมเหสินามาคตกกิเลสาปตัง ติธรรมทังเอเตนะสัจวะเจนะโสติเตโหตุสัพพทา
ภาษาไทยวันละคำวันนี้ คำหนึ่งวะ คำหนึ่งคำที่สอนวะนะ
จะจะมานำเสนอสุภาษิตวรคำวันนี้ขอเสนอคำว่า ปุริภูโตมุทุโหติอติติโข จะเวระวา อ่อนไปก็ถูกเขาหมิ่น แข็งไปก็มีภัยเวร
อะไร
อ่านตามกับผมนะครับ
แข็งบ่หรือเจ๋ง
ปาลิภูโต
ปริพุตโต
มุทุ
มุทุ
โหติ
โหติ
อติโคอติติโข
อาติติโค
จะเวรวา
จะเวรวา
อ่อนไปก็ถูกเขาหมิ่น
อ่อนไปก็ถูกเขาหมิ่น
แข็งไปก็มีเวรภัย
แข็งไปก็มีเวรภัย
ขอบคุณครับ มาจากพุทธกาลนิกายธรรมบท
อ่อนไปก็ถูกเขาหมิ่นแข็งไปก็ถูก นินทาวะ
ด้วยความดีใจลูกสาวเผยเอ้ยพลัดพราก อะไร โพสต์ตามหาจนได้ติดต่อกันทางโซเชียลพ่อบอกว่าจะมาหา
เชี่ยวเชี่ยว
ตั้งแต่ปีหกสองแต่เจอ บางเดิน
เอออ่านดีๆอ่านดี
โชคชะตายังเข้าข้างดีใจดีที่สุดในชีวิตเรื่องราวดีๆและ อะไร
ๆอ่านช้า
ภาพแห่งความประทับใจของมิตร อายุเจ็ดสิบสองปีชาวอเมริกาและนางสาวปาปาอายุ
ๆช้าๆครับช้าๆ
สี่สิบเก้าปี หญิงลูกครึ่งชาว ป่าป่าโอ้ไม่รู้หรอก
การเลือกทหาร ไม่ว่าจะเป็นทหารกองเกินนะครับแล้วก็แจ้งเป็นทหารกองเกินแล้วก็เป็นทหาร นะครับเมื่ออายุยี่สิบปีบริบูรณ์ขึ้นไปก็จะต้องไปคัดเลือกนะครับ ใครที่หนีทหาร ถือว่าลำบากนะครับ ถือว่าผิดกฎหมายนะครับรูปในที่หนีทหาร นะครับ นะครับ ส่วนส่วนรูปใดที่ส่วนในเรื่องของการ ไม่อยากเป็นทหารก็มีหลายวิธีนะครับ โดยการผ่อนผันโดยการใช้การศึกษา นะครับใน ในการขอต่อสัสดีนะครับไปยื่น ที่ อำเภอหรือสัสดีรับทราบนะครับในเรื่อง การขอผ่อนผันนะครับตามที่ผมได้ยินนะครับครูบาอาจารย์ท่าน ได้พูดนะครับผมก็ได้ไปปรึกษาพูดกับ ท่านอยู่นะครับเรื่องของการคัดทหารนะครับ ว่าสามารถยื่น คำร้องได้ไหมขอได้ไหมผ่อนผันได้ไหมท่านก็บอกว่าได้ครับ โดยการถ้าเรา สอบได้นักธรรมชั้นตรี ถึงชั้นเอกขึ้นไปก็สามารถผ่อนผันได้ถึงอายุสามสิบปี เมื่ออายุสามสิบปีเต็มแล้วนี่ นะครับก็ไม่ต้องไปจับทหารครับคือท่านก็สามารถลาสิกขาได้ แต่ว่าเมื่อท่านไปผ่อนผันแล้ว ท่านก็จะต้องอยู่ในร่มกาสาวพัสถึงอายุสามสิบปีครับ นะครับนี่ก็คือ เรื่องที่นะครับ เป็นประสบการณ์ใน ที่จะต้องนะครับที่พูดให้เราท่านทั้งหลายนั้นได้รับฟังครับผมครับ
ตาโสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทานโสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสเท ภาวันตุเตนังคัน ทยังกโพธานังปาปะกหานิวารณะปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนังคันตยังกโพธานังปาปะกหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวา อุปัฏฐเวนะคันตยังกโพธานังปาปะกหานิวารณา ปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสัง อุปัฏฐเว
อ่ามอไหนไม่มามาที่หลังมอนั้นอดทั้งมอนะครับ อาจารย์สุรักษ์ครับนิมนต์เลยครับผมพร้อมแล้ว
นั่งสมาธินะครับจะได้กล่าว ว่าตามนะครับ กาสะอุกาสะอุกาสะ
อุกาสะอุกาสะอุกาสะ
โอกาสบัดนี้
โอกาสบัดนี้
ข้าพเจ้าขอสมาทานเอา
ข้าพเจ้าขอสมาทานเอา
ซึ่งพระกรรมฐาน
ซึ่งพระกรรมฐาน
ขอคันนิกะสมาธิ
ขอคณิกะสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
และวิปัสสนาญาณ
และวิปัสสนาญาณ
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
ในขันธสันดาน
ในขันธสันดาน
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะตั้งสติกำหนดไว้
ตั้งสติกำหนดไว้
ที่ลมหายใจเข้าออก
ที่ลมหายใจเข้าออก
ลมหายใจเข้าก็กำหนดรู้
ลมหายใจเข้าก็กำหนดรู้
ลมหายใจออกก็กำหนดรู้
ลมหายใจออกก็กำหนดรู้
สามหนร้อยหน
สามหนร้อยหน
พันหนและหมื่นหน
พันหนและหมื่นหน
เพื่อความไม่ประมาท
เพื่อความไม่ประมาท
นับตั้งแต่การบัดนี้
นับตั้งแต่การบัดนี้
เป็นต้นไปเถิด
เป็นต้นไปเถิด
นิมนต์นะครับสักสามสิบนาที
มนต์แล้วก็นำปฏิบัติธรรมเจริญจิตตภาวนาเพื่อถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาติ ซึ่งวันที่ สิบสอง นั้นเราไม่ได้มาเรียนนะครับ เราก็เลยได้ทำวันนี้ ลำดับต่อไปก็เดี๋ยวนิมนต์ตัวแทนของ โรงเรียนนะครับ สองท่านได้เข้าถวาย ไตรยธรรม ชุดแรกครับนิมนต์ม หก นะครับ
โอ้ ของโรงเรียนใช่ไหม เราคิดถึงโรงเรียนนะเยอะๆนะฉันน้ำปานะแล้วอย่าไปทำอะไรให้มันผิดพลาด อย่าไปขี่จักรยานมาโรงเรียนอีก
<laughs>
ตำรวจก็ถ่ายคลิปไว้หมดแล้วชาวบ้านก็ถ่ายคลิปไว้หมดแล้ว
โอ้โห
นะครับดีเขายังไม่โพสต์ ดีจะไปสัมภาษณ์เจ้าบอกว่าเจ้าไปไหนไปโรงเรียนพระปริยัติธรรมบัญชีวิทยาเจ็ดเรียบร้อย ขึ้นข่าวหน้าหนึ่ง พอเจ้าเจ้าวาดเจ้าย่อหน้าไปไว้ไหน ไม่ทันก็ต้องถาม พนักงานขับรถ ทำอะไรก็ให้คิดถึงโรงเรียนหน่อย ก็เป็นสถานเราเรียนฟรี เราก็เป็นที่พัฒนาของเรา ก็เราอาจารย์หลายรูปก็เกิดตรงนี้หมดนั่นแหละ เราก็เรียนตั้งใจเรียนก็พอ อ่ะเพราะฉะนั้นก็ท้ายสุดสุดท้ายวันนี้ก็สัพเพเหระ นะก็สามวันนี้ก็ให้พักผ่อนให้เพียงพอ นะอยู่ที่วัดก็ซักจีวร นะดูแลตัวเองนะแล้วก็บุญกุศลที่เราทำนี้ นะจงเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย ส่งให้เราท่านทั้งหลายจงโชคดีมีชัยปลอดภัย อายุยืนตลอดปีและตลอดไปด้วยเทอญ
สาธุ นิมนต์คุกเข่าขึ้น